เราขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งคราวนี้โจรจี้ชิงทองจี้ไปนานแล้วแหละได้ทองไปล้านกว่าบาทนะคะแต่พอจี้เสร็จปุ๊บมุ่งหน้าเลยค่ะโกอินเตอร์ไปถึงเกาหลีใต้แต่ถามว่าจะรอดไหมไม่รอดสิคะตำรวจประสานกับตำรวจเกาหลีใต้สุดท้ายจับกุมได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 9 พฤศจิกายนปีที่แล้ววงจรปิดจับภาพเห็นไหมนี่คนร้ายควักปืนออกมาแน่ควักปุ๊บแล้วก็แอบหลบเหมือนเดิมเอาปืนมาขู่พนักงานร้านทองบอกส่งทองมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองย่านพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีค่ะคนร้ายได้ทองไปมูลค่า 1,074,000 กับอีก60 บาทได้ทองปุ๊บไม่อยู่เฉยวิ่งเลยค่ะใส่เกียร์แล้วก็หลบหนีไปเลยนะคะตำรวจเนี่ยค่อยๆแกะรอยรู้เลยว่าเนี่ยคนร้ายพอก่อเหตุเสร็จเห็นไหมเสื้อดำแถบส้มเนี่ยเอาเสื้อไปทิ้งตรงไหนเอาปืนที่เอามาขู่เอาไปทิ้งตรงไหนพอรู้แล้วเนี่ยก็แกะรอยจนเจอชื่อค่ะว่าคนร้ายเนี่ยคือนายสุนทรปิ่นนาคอายุ33 ปีพอได้ชื่อปุ๊บเสิร์ชเลยในระบบ ขึ้นและไม่อยู่เมืองไทยแล้วออกเมืองไทยไปแล้วไปอยู่เกาหลีใต้ก็เลยประสานความร่วมมือกับตำรวจเกาหลีใต้จับตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็เลยนำตัวกลับมาดำเนินคดีค่ะนี่บอกแล้วไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยเราทำไม่ได้
ถูกต้อง
เว้นแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งจะมียกเว้นหรือเปล่านี้แล้วแต่นะคะก็มีการแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีกันต่อค่ะ
คดีเดี๋ยวนี้นะครับชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์นะครับในร้านทองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตำรวจจะจับได้หมดนะครับแม้ว่าจะหนีสุดล่าฟ้าเขียวไปถึงเกาหลีใต้สุดท้ายนะส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาได้ครับ
ค่ะ